เอาเอาผม มา เอาพอได้เห็นอยู่ครับผมเห็นบ่ ขึ้นนะครับ เขาสำบายว่าป่า อู้จอกจอกจอกเลยครับ อ้าวงามๆเลยครับ เอามาแล้วเอามาขัดจอมาหนึ่งครับอ่าปลาโจกปลาจอเข้านี่ละสองสามมาแน่นอนดีครับแม่นดีครับบ่ขายหนาครับดอกนี้สมกับเติมน้ำมันเรือเขาอืม ฮึบปึ๊กมีครับมีมีเอาสองขัดสองมาแล้วครับมาแล้ว เออสี่สามเออสี่นี่ครับลุงสีเอาเลยครับจัดมา มีบอครับมีบอ มีบอสมกับเฮามาไกลบ่ครับมือนี้ เออขัดมาครับหนึ่งประตูประตูอุ้ยถือมองมาฮึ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  ฮึ ฮึ แม่นฮึ อะไรแม่น มันไปปล่อยปล่อยแหไปหาปลา เอ้ย โอ้โห มันได้แล้ว โอ้ย
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ รถยอดเลย ยังบักยังเลยพี่น้องเอ้ย
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องใน เอฟ ซี ครับ มันนี้สิพาพี่น้องเข้าไปพุ่นครับ อยู่แท่นปูนพุ่นครับพูนมองพญามาอยู่พุ่น ทางความไกลเลยครับจากฝั่งเฮา เขาไปตึกแหครับเสียเฮาสิไปหาเบิ่งปลาใหญ่ครับมื้อนี้สิขี่เรือเข้าไปเป็นเทื่อแรกครับที่เฮาสิได้เข้าไปเนาะเฮาสิไปกับไอ้ตู้กับแม่นดีนะครับ พุ่น ทางพญามากับลุงศรีเราตึกถาอยู่ในพุ่น จักได้บ่ได้ครับแต่ว่าเฮาสิเข้าลองเข้าไปเบิ่ง น้ำกำลังขึ้นพอดีครับไปรับชมกันครับผม
เอาไปรถ ข้าเสือดำอยู่
เอาครับเดินทางมาหอดเรียบร้อยครับ บ่ไกลปานใดครับ มาเดือเรียบร้อย เออสิมาตึกแหได้ครับบาทนี้ฮะปลาใหญ่ได้บาทนี้เฮา เสียนแหมาผู้หนึงครับไอตุไอตุ เลยในตุ อ้าวลองเบิ่งครับตัวนี้ หูซีบ่ได้เปิดตัวนี้ นี่หูหูไงเฮา
พูดเลยนะ
หูไดตัวว่ามันตาย
เนี่ยสมแล้วเลย
อืมสมแล้วล่ะ อ้าวปล่อยไหลไปครับมันดีครับมื้อนี้ เกิดผู้เดียวตักปลาก็ตักผู้เดียว
ไปแห้งเลยเด้อถือพุ่น เลย
นี่
นี่ว่าเจ้าวังนี่เจ้าวังนี่เขาตึกอยู่วังนี่พอดี
อุ้ยเขาให้จออยู่บ่เลยพี่
ว้ายแต่ตะปูยังต่อ
ไม่ตะปูเนาะ เคลื่อนเขาสิแตกได้ไอ้ เอ้า เห็นกันแล้วบัด แน่ หนึ่งสี เฮ้ยกูกูเลยเมื่อแล้วนะวะ
ผมอยู่อีกจะขึ้นมา
อ้าวเที่ยวละลอยได้ครับไอ้ตู้เรามาส่งให้นี่
โดนแล้วเด้อ
บ่มีเงินบ่ได้มาเด้อไอ้ตู้ว่า
อยู่บ่
เอาถือเลยครับแม่นดีว่ามีรุ่นนะครับมื้อนี้
อยู่หรือบ่อยู่
อืม
ไปแล้ว
โอ้ยคือแหลกแท้เนี่ย
สาวครับสาว
ไปแล้ว
นี่ไปแล้วนี่ได้ว่าไอ้ตู้มาแล้วปลาโจกครับปลาโจกมาฝีมือครับแมนดี้ครับ อืม
ได้จะไปปลดปลา
เดี๋ยว
เออ
เออเออ
ใครจะไปปลดปลาเมื่อนั่งตั้งหลัง
เออ
ยับเกือบกู
เริ่มเป็นส่วนเกินเลยยันนี่
สักสิบเอ็ดเกินเกิน
เริ่มเป็นส่วนเกินด่ะ อ่ามันมันครับตัวแรกแหกมันครับวันนี้
ใส่ติ๊กไว้
อืม
ติ๊กละ
มีแผนกตึกแผนกโพสครับผมมือกล่องนะครับพวกเกี่ยว
เอาเอาลงน้ำ
เอาไปเบิ่งของพี่น้องแผ่นมาทางผีครับเบิ่งเบิ่งได้ครับนี่ นี่ พาเบิ่งได้สาวครับ โอ้เพิ่นมาแต่เสาเพิ่นได้พอนี่แม่นพ่อใหญ่ยังก่อนพ่อใหญ่จอยบ่พ่อใหญ่สอน โอ้สาวใหญ่เลยครับ อืม ดูตึกดูได้ครับวันนี้บ่มีข่าวสาคิวเฮา อ๋อ เป้าสะอาดครับเห็นอยู่ตัวหนึ่ง นี่ไอ้เมืองใส่น้อยเมืองเฮาเอ้าเฮายับนิดนึงครับมามัดทีละมองขึ้น
เล็บลงสี
แผ่นปูนเนาะ ถ่ายๆมันหันปานบ่เขาแม่นวะตามใจคนตึกนะครับ คันบ่ได้กับ กับเบิดแนวหั่นแหละ
บ่ว่ากัน
บ่ว่ากัน เอา แต่ว่าตึกสองดอกมันหันได้เบิดสองอยู่ นี่
อันนี้ยังดีคัก
พอดีครับโอ้โหโอ้โหโอ้โห
ระวังเด้อระวังเด้อ
โอ้โหโอ้โหโอ้
อ๋อมันจังสีแล้วมันหมุนมันก็สิดึงหน้าดึงหลัง
โอ้ มันใจเสือกแห้งครับบางที ใหม่ได้หันมันเล็กได้หัน
โอ้ยปีนขึ้นมาลอยพ้วนก่อน
นี่ นี่บักร้อยคนนี่นะมันเป็นตาหยาน ปูนครับความบุญครับโอ้ย บุญเป็นบุญเลย ไอตัวเอ้ย
เอาแล้วแล้วกระติกออกนั่งลงต่ำจังบ่เสียว
ย่อไม่ย่อแล้วใครปลุกยันกันนะเย็บส่ง
มันนั่งเสียบ
บ่บ่บ่เสียวดอกผมบ่เสียวดอกฟังเสียวนะ อืม
ว่าอยู่มันยังเวลาอยู่
เอา ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นครับดอกนี้ ปล่อยไหลไป ไหลเขามาวนพี่ โอ้
ดึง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 
นี่ผมเห็นกันกันสะเทือนไว้อยู่ เปิดแล้ววะแผ่นปูนได้อยู่หัน
โอ้ยสีแดงอ่อนมันยังดึกอยู่
นั่น
อืม
นั่น
ออกนี่บ่ไปไกลดอกออกก็ ออกหา
อืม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  อืม อืม แม่นฮึ อะไรแม่น มันไปปล่อยปล่อยแหไปหาปลา เอ้ย
เอ้ย
โอ้โห
เออเอาหางลงเอาหางลง เสือกขา
มันได้แล้ว
ค่อยดึง ดึงเองเนี่ย
เอกยัดเอก
เออ
นิ่ง
อันตรายดีป่ะ
นั่งนิ่ง
เอาขา ขาที่ลมบ่
ยัดเองยัดเอง
ไปไป
เฮ็ดจังไงเฮ็ดเด้อ
ลงต่ำๆไปไปพ่อไป เสือกขาดอีกเลย
ดึงแฮดึงแฮ
เอาครับขึ้นมาเรียบร้อยครับบังหันปูนครับนี่คือประตู ประตูเขื่อนเปิดสองประตูครับตัวนี้ แม่นอยู่ นี่ครับมาหาลุงศรีครับวันนี้เป็นจังไดก็แม่นเฮา อาการเป็นจังได
ว่าจะเอาเรือเขามาเขียน
เออ
แต่ถ้ามันอยู่กับอินดี้แห้งแล้วอันตราย
แม่นอยู่
อย่าง
อืม
ตื้อหัวหนึ่งไว้
แม่นบ่
คือพ่อ
แต่ก็ไปที่สองคนเฮาบ่ไปนำได้ บ่เฮาสิถ่ายอยู่นี่ได้อยู่ นี่ครับเบิ่งพี่น้องบ่เคยมาเบิ่งประตู ปึ๊บเอา อีกมุมอีกมุมหนึ่งของเขื่อนปากมูลครับตัวนี้ เข้าสะอาดครับเรียบร้อยครับ
เรียบร้อย
บ่มี เอาบ่เป็นตึกเพิ่นสิมีโดยไว้ปลาเนาะ นี่ครับบริเวณรอบนอกครับ ทางผลทางฟังครับโอ้ความไก่เฮา มีคนครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า ประมาณสิบห้าสิบหกคนเนาะ ย้ายออกไปครับ เอ๊มองนี้มองอันสุ่มใหญ่เนาะสุ่มใหญ่เพิ่นตักปลาครับมองนี้มองเฮาอยู่พูนพูน ลงไปอีกอะทางอ่ะบ้านไกลเรื่องเคียงครับแถวนั้น มาลุ้นมั้งครับว่าสิได้บ่ได้ ได้อีกโดนครับเอาอยู่อยู่อยู่ว่าสันนึงสีว่าต่ำแล้วครับดอกนี้ เพิ่ง
โอ้จำแล้ว
ต่ำแล้วมีหาให้ลุ้นครับ เพิ่งใส่ใหญ่ปานใดครับเบิ่งต่ำจอมบ่ติดจอมบ่
คือคือคือ
อืมนาน ฮึบมีแล้วมีแล้วตำจอมมี
โอ้ ย
เอ้ย อ้าวไข่กระเป๋าสะอาดลุง งามสวยสวยครับสวย อ้าวเรียบร้อยครับหมานหมานครับมันหมาน
เออ โอ้ยบัตรเขาทุกวันจำแม่น
<laughs> ตำจอมเนาะ อ่า โอเคครับโอเคมันหมานปลาลุงสีครับ ขายเดี๋ยวเท่านึง เออ
ตายแล้ว
เอา นี่ นี่ปลาโจกปลาโจกครับบัว เอาขายเดี๋ยวขายเดี๋ยวเท่านึง สะสมใหม่ครับตัวนี้
เอ้ย
นานพอมาบ่อยากเฮ็ดนึงว่ะ อืมบ่ปากอยู่เบิดมือเบิดเว้น
โอ้ ปลานี่พวกเขาปลาหนูมี
น่ะ
บาทละตัวสิ
บ่สูงกับตากแดดบ่พอ เออแต่ว่าบ่ถ่ายถาคิวของเขาหรอกเฮา นี่ ปลาโจกครับปลาโจกตัวนี้ พอมา
โอ้ยจังเขามา
พอมาปลาใหญ่อ้าวก็พอได้อยู่พอได้อยู่ เอาเบิ่งปลาพอมาครับตัวนี้ ปลาพอมาปลาใหญ่เฮา เอาไปขายแล้วรอบนึงบ่พอ เอ้ย มีบางหาโลอยู่ครับตัวนี้ ใส่ใหญ่คัดใส่อย่างเดียวครับพอมาเฮา เอาเทิงแดดเทิงห่อนครับมื้อนี้ ลุงสีขยันตึกก่อนครับช่วงนี้หาทุนก่อนว่าซั่น บึ้ม อ่าคอยไหลไปคือเก่า ห่อนแห้งครับเหมือนห่อนแห้งอู้แดดโคตรหลาย อ่ะ นี่ อืม มันครับอยังนี่ปล่อยน้ำแบบว่าอยู่โตอยู่ครับตอนนี้ สภาพน้ำเฮาเออปลายังครับ อืมใส่ละบ่ บ่ ตำเธอเดียวไปเลยบ่ ถือกนอกบ่มา อ่ามีอยู่ครับ โจกปลาจอกเข้านี่ละไอ้เอาหาเทื่อเลยตัวหนึ่งเนาะ <laughs> หาเทื่อเลยตัวหนึ่งครับโอเคโอเค เดี๋ยวไปเอากระติกก่อน กำลังถือครับกำลังมาละประมาณเที่ยงกว่าละครับตอนบ่ายโมงครึ่งไหม แถบนี้เขามีกันอยู่สองคนครับลุงซีกับผมมาเนาะ เพราะว่าคนเขามาบ่ได้ครับบ่มีเรือเขามาบ่ได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอัน เรือหน่อยมันก็อันตรายนะครับ ไอ้ตู้มาส่งคือกันครับ อ้าวเป็นเรียบร้อยครับ ลึกสี่หาบาทได้ตัวหนึ่งครับ เขาก็เบิ่งไปเรื่อยๆเป็นเบิ่งวิธีบ้านเฮาไปเรื่อยเนาะครับเนาะ มาอ้าวถือแค่ถือแค่ เทือนบดเทือนบดดิน นะติดตามสีเลยครับนี่
เขาอารมณ์ นั่งที่มันหมดโอ้
<laughs>
ตายที่ออกก็
ห่อนแห้งครับมันนี้ห่อนแห้ง อ้าวเป่าสะอาดคือเก่าบ่ โมมี บ่ต่ำเลยลุงวะ อ่าต้องครบหาเทือก่อนบ่เนาะ <laughs> อ้าวมานมาแล้วแม่นดี เขาห่มเว้ยสบายดีแท้มีหนห่มเว้ย สองตัวครับประโจกกับประจอครับ ว้านอู้ใส่งามด้วยนั่น ใส่งามเลย บ่บอกได้เว้ยถือปลาก็ได้หมอนี่ ประโจกประจอครับ อดอย่างเดียวครับ แดดแห้งครับพี่น้องเอ้ยจริงๆแดดแห้งครับ ปูนทั้งฟังกับบ่ค่อยได้เพราะวันไหนครับ แต่เฮามาเบิ่งเอาบรรยากาศไปนำนะครับแปลกๆจังบาดเนาะ เบิ่งแต่อยู่ทางนอกหลายครับมันตึกทางในพี่น้องเบิ่ง ผมมากับลุงศรีกินข้าวกันครับเติมพลังก่อนเราอยู่แต่คืนบ่ได้ครับเนี่ย ยังว่าอยู่ใดจังใดก็ยังว่า เอาครับถาห่มจักหน่อย เราก็สิออกมาตึกให้พี่น้องเบิ่งคือเก่า บ่ได้ก็ ถือว่าเฮามาเบิ่งเอาประสบการณ์นะครับเนาะตึงแห้งครับออกไปไกลแล้ว อุ้ยเพื่อสิดึงเขาครับตัวนี้ ตัวนี้คือ หมองกลางเขื่อนเลยครับมันจะเป็นหมองประจบของพวก ประตูแล้วก็รูไฟนะครับ มันก็เลยสีแห้งแรงหน่อย ฮ้อนหลายครับฮ้อนหลายเสียงบ่ออกคือกันครับ นานมาแล้วครับมาแล้วเห็นแล้ว สมกับปลาไก่อยู่ดอกนี่กินเขามากครับนี่แห้งครับลุงสี อ่าตัวหน่อยตัวใหญ่เอาเบิดสองครับขัดมาสองดอกนี่ อ่าสามตัวกับปลาหน่อย อ้าวเรียบร้อย เฮ้ เฮ้ รุดซ้ำ ตัวหน่อยวะ โอ้ยตีนก็มีบ่ โอ้ยสองตัวครับเอ้ากินเขามามันเดี๋ยวบัดนี่ อืม
อ่า
อ้าวพอได้เห็นอยู่หรอกเนาะ มาผมจับให้ อืมประโจกประจอกครับช่วงนี้ เอาลุ้นมั้งครับดอกนี้ถือบ่ บ่ายสองครับถือดีบ่ อืม ฮึบปึ๊กมีครับมีมีเอาสองขัดสองมาแล้วครับมาแล้ว เออสิสามเออสี่นี่ครับลุงสีเอาเลยครับจัดแล้วโอ้หงสีกินเขาแต่หึงเนาะ หงสีกินเขาแต่หึงลุงสีว่ะ อ้าว มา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  เนี่ยเฮ็ดให้พ่อมาลูกแล้วบาท อ่ะเอาตีให้ เฮ็ดให้พ่อมาลูกระบาดนี่ อ๋อตัวนั้นงามมูมูครับตัวนั้นสองตัวโลล็อกใส่นะ สวยงามดีครับดอกนี้
อันเนี้ยเบิดคืนเนาะก็จะเออ
<laughs>
มันจะอยู่อีกคืนนึงจังจังได
ผมเป็นแต่ผมมีกำลังใจเนาะลุงเนาะ อู้จอกจอกจอกเลยครับ อ้าวงามเลยครับ เต็มติ๊กแบบนี้เต็มติ๊กบวกบวกน้ำพร้อมนาน ใส่สองโลสองตัวโลครับใส่นี่ อ่า นาน นานเห็นบ่ลูกเลยเห็นบ่ อยู่อะไรแล้วว่าสัน
อยู่อะไรแล้ว
อยู่อะไรแล้ว เกินหน้าเกินตามาดิ ผมมาฟานใหญ่อะไรครับ
มันยังได้หลายบัดนี้
อืม
ขังอยู่ในน้ำ
อืมปลาสดพอ โอ้ลูกขึ้นห่มเลยพอดี พอมาเอาจริงเว้ยฟ้าจนขึ้นเว้ย
เอาตกปลาเลยได้หลายล่ะ
จอกจอกจอก อืม มันทันกันตัวจังมวนนะลุง มาลุกแล้วครับมึงหันลุงสีจัดไปสี่ตัวอยู่บ่ได้แล้วสันลุกแล้ว ใส่เสือไว้บ่ขาน <laughs> เอ้าปลาขึ้นหางแล้วว่าซั่น โอ้ห่มพอดีครับโอ้ห่มเนี่ยครับพี่น้องฮ้อนหลายว่าหั่นนั่น อืมคืนที่สองแล้วตัวนี้ก็สินอนอีก อ้าวพอมาขึ้นแล้วพักเมื่อยครับว่าหั่น เอาลงไปหนึ่งช็อตอ่ะลุงซีไปประจำตำแหน่งครับตัวนี้ รับหน้าที่ รับหน้าที่นาเคลื่อน ปากประตูที่หนึ่งกับสองครับโอ้ย ปลาขึ้นหางแล้วว่าสั่น สงสงสัยช่วงบ่ายครับท่านได้ยินเขากันนะครับตอนนี้บ่ายสองละ อ่า เบิ่งสองคนนี่แหละครับเฮามื้อนี้มีโอกาสได้มาถ่ายบ่ได้ว่าสิมีโอกาส พอปานใดนะครับเพราะว่าเพื่อสิเข้ามาได้ครับบ่มีเรือแล้วก็บ่สะดวกนำนะคันว่าน้ำขึ้นนี่ก็บ่เป็นตาเขาได้ครับมันอันตรายนะครับ นี่ลุงศรีกับ พญามาปลาใหญ่นี่มาถ่าแต่คืนพุ่น ไปปึ้ม อ่ามาลุ้นเบิ่งครับสองคนไปสิหมานอืม
ที่ทอดตัว
บา แห้งเขาไหมหนาสิมีอยู่นะ เฮ้อว่าซั่นโอ้ยอันนั้นเด้โอ้ย ผมอ่ะบ่ซ้ำบ่มีเด้ของอู้ดินงามแห้งพอใส่สวยเลยนี่ โอ้ยถึกนอกเด้อพ่อถึกนอกบ่
โอ้โห จ้างหลวง
ระวังระวังระวังอู้ใส่งามพร้อมตัวนี้ อ่าใส่งามครับใส่สองตัวโลตัวนี้ มา เอาไป
คง
อ้าว
ว่าหินนั่นว่าใหม่ได้มั้ง
บ่
ปล่อยลงเลิกไหล
โอ้มีใหม่พร้อมมาอยู่นี่
โอ้ยเบิดหลายรางเลยอยู่
บ่
ยังไม่เห็นเบิดสามสี่ราง
อืม
จากจังหวะ
อ่า มันมานครับมันมานครับ โอ้หลังกินเขาพอดี อ่ะ นี่ลงไว้ปลาเพิ่นครับตัวนี้
อามือ
ว้าวมีละหาลูก ผมมาเฮา เนี่ยเขาเสพอย่างเดียว ตรงนึงสีกับสาวตะหุ่นครับ รับช่วงประตูที่หนึ่ง ครับเบิ่งแม่นดีครับแม่นดีห่างหายจากการได้ปลามาหึงแห้งครับเบิ่งดอกนี่สิถือบ่ เรือมีลำเดียวครับวันนี้ส่วนมากสิบ่ค่อยได้เขามาเพราะว่าน้ำเขาเปิดแห้งเนาะ เขาอาศัยตอนน้ำคอยนะครับ เข้าไปโดนแล้วว่าสันแม่นเดียวลองเบิ่ง ถือแล้วว่าสัน เบิ่งครับเบิ่งเบิ่งปลาหยังครับปลาหยังน้ำกันครับ อืม ใครในเรือมันเป็นเรือทองแบนครับมันก็เลย บ่คงเข่งพอปานใดนะครับ ตึกง่ายบ่แม่นยืนถึงแท่นหินแม่นว่าอ่าลองเบิ่งครับสิถือปลาหยัง จัดผู้เดียวเลยครับกลางกลางหนองเลยมื้อนี้เฮา อืม อ่า เอามาแล้วเอามาขัดจอมาหนึ่งครับมาปลาโจกปลาจอเข้านี่ละสองสามมาแน่นอนดีครับแม่นดีครับบ่ขายหนาครับดอกนี้สมกับเติมน้ำมันเรือเขา เออ เท่ผู้เดียวเลยเว้ย เอา เอาเบิ้งถึงๆเบิ้งไอ้เมืองตัวนั้นโอ้ซึกพอหลูครับเบิ้งของไอ้เมืองเด้อบาท เบิ้งของไอ้เมืองก่อนพี่น้อง อ้าวของไอ้เมืองก่อนแม่นอยู่ว่าแม่นในเมืองอยู่บ่แม่นแม่นนะหั่น ถือว่าครับลูกได้สามพอสิได้เท่าไหร่เอา อืม กลางน้ำกับขอบครับวันนี้เฮาเล่นสามสเต็ปเลยครับ เฮามากลางกับพ่อมากับลุงศรีนะครับในเรือกับเบิ้งแม่นดีตึกไปทั้งขอบ ทั้งคุณกับไอ้เมืองครับรับบทไปกับพ่อจอยเนาะ อ้าวมีขัดมาคือกันของเรา หนึ่งตัวครับผม โอ้สองมันสองแล้วนั่น อ้าวล่อคิวกันตัวนี้ครับโอ้คนหน่อยล่อคิวครับ อ่ารอคิวคนตึก อ่าเครื่องทั้งตัวนี้ข้าวเดียว อบตตูกับแม่นดีครับตอนนี้ ลองเพียงไวๆแล้วได้ปลาเนาะ แหมสวยมีสวย โอ้แม่นน้ำแห้งกว่าเก่าครับแม่นบ่น้ำแห้งกว่าเก่าปลาก็สิถอยที่บาท ถือบ่ล่ะ นี่ครับผมว่าน้ำเขาเพิ่มอยู่นี่ น้ำแตกออกมาเลย ไปครับออกไปตามล่าปลาอีกคือเก่า อ่า แถวแถวกลางครับเป้าหมายของคือแถวแถวกลาง มันจะเป็นช่วงน้ำเบาได้จักหน่อยนะครับ เออ อ๋อ เก็บงานเป็นทีมงานแห้งครับ ข้าวเดียวครับได้เครื่องถังแล้ว ปลาใส่สวยครับตอนนี้คัดใส่เลยเข้ามาเล่นปลาแหครับวันนี้เฮา สมกับ ได้เขามาอยู่ครับวันนี้ได้เห็นอย่างหลายๆอย่างเนาะ อืมเข้าไปครับหาที่เหมาะสมเฮา เออ เอาลองเบิ่งแม่นว่าถือแล้วว่าซั่น กลางลำเลยครับวันนี้เฮาเบิ่งเบิ่งสมบูรณ์ว่าสิถือหลายปานใดครับตัวนี้ อ่า มีบ่ครับมีบ่ มีบ่สมกับเฮามาไกลบ่ครับมื้อนี้ เออขัดมาครับหนึ่งประโจประจอกอุ้ยถือมองมันแล้วครับแม่นสองครับนับสอง อื้อเฮียก็มีบัดนี้เอ้าถือนอกครับ ว้าเกือบเฮียลงน้ำเลยเนี่ย ว้า เกือบเฮียลงน้ำครับหันตึกสองตัว บ่ได้โพสยากเลยโอ้ อืม เป็นสายเลยครับคุณ พี่น้องมาตึกคนเสือสีเขียวแขนแขนสีดำนั่นเพิ่นมาแต่เช้านะครับแต่ตีห้าพุ่นครับ โอ้ฟิตแฮงนะพ่อใหญ่เรา เอาเบิ่งมา อืม อันนี้ซ้ำหมองเก่าครับหมองไก่เหงาเฮา อือเฮียสามเหลี่ยมพอจอยก็มาเนี่ย อ่าสาวใหญ่เลยครับ อ้าวขัดถือกับพ่ออยู่ครับห่อนบันไดกับพ่ออยู่แล้วมันนี้ อืม อืมอืม เอาอีกบ่ซ้ำมันสิอยู่หมองเก่าบ่เอาเบิ่ง ม้วนน้ำมันอยู่หันเด้ครับ เออเออ เบิ่งเบิ่งครับถืออีกบ่ถืออีกบ่ ถือบ่ถือครับเบิ่งครับ ถือบ่ขัดมาแน่จะไปไหน ขัดมาบ่ โอ้ยบ่มีพอโตครับ อ่าบ่มีพอเร็วครับตอนนี้ อีกสีจัดมาแล้วครับคุณ อุ้ย สายมาเลย เขาไปมองน้ำบรรจบกันพอดีเลยมองนี้คัดมาเลยครับคัดเข้ามาเลย เออ มีมาหนึ่งตัว ก็ยังเห็นสองตัวครับ อืม รุ่นนี้ครับมีอีกบ่รุ่นอีกบ่ เขาเขาเป็นครูนะ อ้าวตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งขากแล้วตัวหนึ่งก็ได้ ปึ๊บ <laughs> เพื่อสิได้แต่ละตัวสิ เรียบร้อยครับวันนี้ภารกิจเฮา เมื่อครับบัดนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องกลับบ้านนาด้วยนะครับเมื่อยหลายมาหากินข้าวก่อน สวัสดีครับ